ไป ที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันพฤหัส ในช่วงที่สองของรายการเนี่ยผมจะคุยกับ นาวาอากาศเอกอธิคุณคงมี ผู้การจุนนะอดีตผู้อำนวยการอปท.อดีต นักบริหารฝีมือเยี่ยมในวงการท่องเที่ยวของประเทศไทยมือดีเลยนะครับ จากนายทหารอากาศนะครับจากคนที่เรียนทางด้านทหารอากาศนักเรียนเตรียมทหาร นักเรียนมัธยมที่สมองดีเรียนเก่งของจังหวัดพัทลุงนะครับไปเรียนเตรียมทหารไปเรียนในเรืออากาศนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัดสินใจลาออกมาเป็น นักบริหาร ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับไปจนถึงผอ.อปท.ที่ ดูแลการท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่พิเศษทั่วประเทศไทย จังหวัดพัทลุงลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยก็เป็นพื้นที่พิเศษของอปท.ด้วย แล้วพัทลุงเนี่ยก็มีของดีๆของพิเศษอยู่หลายเรื่องหนึ่งในนั้นนะครับพัทลุงเนี่ยนะครับ มีโนราเป็นของดีเป็นของพิเศษเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์นะครับเราไปฟังวิสัยทัศน์ ผู้การจุนกันบ้างว่า ทำอย่างไรให้โนราเนี่ย จะเป็นเครื่องดึงดูดนักท่องเที่ยวทำอย่างไรให้โนราเนี่ยนะครับได้เกิดความ ยั่งยืนเข้มแข็ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงที่จะโด่งดังไปทั่วโลก ที่คนทั่วโลกอยากจะมาดูโนราที่พัทลุงเนี่ยถ้าเราจะไปถึงจุดนั้นเราจะทำอย่างไรไปฟังวิสัยทัศน์ของผู้การจุนนะผู้การครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวิชาญครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับไหนลอง แสดงวิสัยทัศน์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยครับว่า ถ้าจะให้โนรา ดังไปทั่วโลก ให้คนทั่วโลกหันมามองโนราที่พัทลุง เป็นจุดศูนย์กลางของโนราเนี่ย แล้วก็มาท่องเที่ยวที่พัทลุงตามรอยโนราเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างครับท่านผู้การครับ
ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าพี่น้องชาวปากใต้หรือพี่น้องในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องทราบแล้วว่าโนราเนี่ยเป็นก็เรียกว่า ICH คือ Intangible Cultural Heritage ก็คือภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ก็จะเป็นพวกวัดวาอารามเจดีย์ โบสถ์หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่จับต้องไม่ได้เนี่ยก็จะมีโขนนวดไทยโนราต้มยำกุ้งอะไรพวกนี้หรือประเพณีต่างๆเช่นสงกรานต์นะครับทีนี้พอเราได้ มโนราเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ที่ได้รับการรับรองและประกาศจากยูเนสโกแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าเราจะต่อยอดเรื่องนี้ได้อย่างไรคุณชาญ คือผมอยากให้ โนราเนี่ยไปต่อ คือเป็นต้นทุนซึ่งพัทลุงเนี่ยมีหรือพี่น้องชาวปากใต้เองเนี่ยมีอยู่ในทุกอนูพื้นที่หรือในวิถีชีวิตนั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่ง ผม ผ่านประสบการณ์ในเรื่องการทำงานด้านการท่องเที่ยวมาก็คือ จะต้องเป็นเครือข่ายในระดับสากลให้ได้ นะครับนั่นหมายความว่า โนราเองเนี่ย นอกเหนือจากเราได้รับประกาศแล้วเนี่ยหรืออยู่ในวิถีชีวิตของเราแล้วเนี่ยเราต้องมีเครือข่ายในระดับโลกคุณพิชาญ ครับ เครือข่ายในระดับโลกจะเกิดขึ้นได้ นะครับ จะต้องมีเจ้าภาพหลักนะครับเจ้าภาพหลักที่ทุกคนในโลกนี้รู้จักก็คือยูเนสโก
ครับ
หรือองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับ
อืม
member ก็มีอยู่ประมาณสัก193ประเทศและก็มีสมทบอีกประมาณสัก11ประเทศนะครับ อันเนี้ยผมมองว่า จากการทำงานของผมนะครับผมมองว่าโนราเนี่ยเป็นต้นทุนที่ดีที่สุด ในการที่จะไปต่อการเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดเดียวนะครับก็คือว่าเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกเนี่ย ถูกตั้งขึ้นมาถูกสร้างเป็นโครงการกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าเรารู้จักยูเนสโกนะครับเราก็จะรู้จักโครงการใหญ่ๆโครงการดังๆหรือที่ทุกคนติดหูติดปากก็คือมรดกโลกถูกไหมครับคุณสม เคยได้ยินนะถ้า คุณวิชาญ
ครับ
มรดกโลก
ครับได้ยินครับ
ความ ทรงจำโลก นะครับ เมืองแห่งการเรียนรู้โลก นะฮะแต่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยบางแบรนด์หรือก็เรียกบางประเภทเนี่ยเช่นมรดกโลกเนี่ยเราจะไปถึงเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดแบบเยอะมาก จนกระทั่งว่าแบบบางพื้นที่บางสถานที่ก็ ไม่สามารถไปถึงได้นะครับด้วยความชาญฉลาดของยูเนสโกนะฮะก็คิดโครงการหนึ่งขึ้นมาก็คือโครงการ เรียกว่า UNESCO Creative City Network หรือเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะครับที่จะทำเรื่องการอนุรักษ์การพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมหรือของดีที่มีอยู่ในแต่ละเมืองทั่วโลกนะครับ เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกตอนนี้มีสมาชิก กี่เมือง นะฮะทั้งหมดจะมีอยู่350เมืองคุณวิชาญจาก100ประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับ
แบบ 310เมือง
ครับ
คำถามก็คือว่าแล้วประเทศไทยมีบ้างหรือไม่ ประเทศไทยมีบ้างหรือไม่นะครับประเทศไทยเราเองผมนำเรียนอย่างนี้ครับเรามีอยู่7เมืองนะครับก่อนที่จะไป 7เมืองผมนำเรียน
ครับ อืม
ให้ทราบก่อนว่าในเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกเนี่ยเขาโฟกัสไปที่เรื่องอะไรบ้าง7ประเภท นะครับ
อืม
ประเภทแรกคือ Craft and Folk Art หรือว่าเรียกว่า หัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน นะครับ ประเภทที่2ก็คือการออกแบบหรือเมืองแห่งดีไซน์นั่นเองนะครับประเภทที่3ก็คือ เมืองแห่งภาพยนตร์ นะครับประเภทที่4ก็คือเมืองแห่งอาหารหรือ gastronomy นะครับแล้วก็ ประเภทที่5เนี่ยเราเรียกว่า literature หรือว่าวรรณกรรม นะครับประเภทที่6ก็คือสื่อศิลปะ หรือ media art นะครับประเภทที่7ก็คือ music หรือเมืองแห่งดนตรีนะครับใน7ประเภทเนี่ยยูเนสโกกำหนดขึ้นมาว่าเป็นวัฒนธรรม ของมวลมนุษยชาติซึ่งจะต้อง พัฒนาไปสู่ความยั่งยืนหรือคงไว้ นะครับใช้ประโยชน์ได้และส่งต่อ ให้กับลูกหลานเราได้ นะครับใน7ประเภทเนี่ยในประเทศไทยเรา มีเมืองสร้างสรรค์ที่เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกอยู่7เมืองคุณวิจารณ์ นะครับจาก
ครับ
350เมืองทั่วโลกนะครับ มีอยู่7เมืองนะครับ มี เชียงใหม่นะครับเป็นเมืองหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน นะครับสุโขทัยเป็นเมืองหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านนะครับ เมืองแอ่งอาหารมีอยู่2เมืองนะครับในประเทศไทยก็คือภูเก็ตกับเพชรบุรี นะครับแล้วก็เมืองออกแบบก็มีเชียงรายกับกรุงเทพมหานครนะครับเชียงรายเนี่ย เป็นเรื่องของการดีไซน์จากพื้นที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ปลูก พืชบางชนิดซึ่งเป็นยาเสพติดนะครับ ก็แปลงสภาพ จากพื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะฮะยูเนสโกก็เลยประกาศให้เป็นเมืองแห่งการออกแบบนะครับกทมก็จะอยู่ที่บริเวณ เจริญกรุง ถนนเจริญกรุงเป็นเมืองดีไซน์นะครับ แล้วก็เมืองสุดท้ายก็เป็น จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้เป็นเมืองแห่งดนตรีเรามีแค่7เมืองเท่านั้นณปัจจุบันนะครับจาก350เมืองทั่วโลก ทีนี้พอผมมาดูผมกลับมาอยู่พัทลุงนะครับผมกลับมาดูว่าเฮ้ย วิจารณ์ต้นทุนเราดีมาก ในเรื่องของ
ครับ
Craft and Folk Art Folk Art ก็คือ หัตถกรรมและศิลปะว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากการ man-made นะครับ
อืม
เช่นอะไรก็แล้วแต่นะครับหนังตะลุงเอ่ย รูป ปั้นต่างๆนะครับโทน ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพัทลุง แต่ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือในเรื่องของโนรา มันคือ folk art folk art ก็คือ
ครับ อืม
วิถีชีวิตนั่นเองนะครับ ศิลปะพื้นบ้านเราผมอยากจะนำตรงนี้นะครับนำให้พัทลุงเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวคุณภาพทั่วโลกเนี่ยได้มา พัทลุง นะเพราะงั้นเรามีต้นทุนอยู่แล้วก็คือโนราเราได้รับการรับรองได้รับการประกาศจากยูเนสโกแล้วว่าเป็น ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ นะครับ เราจะไปต่อถึงเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับเราจะไปต่อเรื่องนี้ยังผมนำเรียนก่อนว่ายูเนสโกเองเนี่ย
ครับ
ประกาศรับสมัครเมืองที่จะเข้าเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกเนี่ย2 ปีครั้งคุณวิชาญ
ครับครับ
2 ปีครั้งเพราะงั้นในปีเลขคู่เท่านั้น นะฮะปีนี้ปี68ก็ มีการสมัครไปแล้วตัวแทนของแต่ละเมือง ของทุกประเทศจากทั่วโลกเนี่ยจะส่งในนามตัวแทนประเทศเนี่ยได้แค่2เมืองเท่านั้น ได้แค่2เมืองเท่านั้นนะครับทุกประเทศเนี่ยส่งได้แค่2เมืองและจะได้รับการประกาศหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของยูเนสโกและคณะกรรมการที่ปารีสที่กรุงปารีสนะครับโดยผ่านคณะกรรมการยูเนสโกประเทศไทยซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเป็น เจ้าภาพหลักร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม นะครับเพราะงั้น ถ้าเราจะไปต่อนะครับนำโนราไปต่อเนี่ยผมเชื่อว่าโนราเนี่ยมันไม่ได้สูญหายไปจาก DNA ของคนพัทลุงแน่นอนเนื่องจากว่าเรามีการดำเนินการในทุกพื้นที่ทุกกิจกรรมจะมีโนราเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นงาน รื่นเริงหรืองานศพงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะมีโนราเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเพราะงั้นถ้าเราไม่ใช้ต้นทุนตัวเนี้ย นำไปเป็นเครือข่ายในระดับสากลเนี่ยผมเชื่อว่าเราเสียโอกาส นะครับผมเสียดายในฐานะที่เป็น บุคลากรที่เคยพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวหรือเรื่องแหล่งท่องเที่ยวมาก่อนเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือมีสิ่งจูงใจใดที่จะให้นักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาในจังหวัดพัทลุง มโนรา คือคำตอบนะครับแต่คำตอบของมโนราก็คือจะต้องไปเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกได้ในภาพของเมืองนะครับ ในภาพของเมืองซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนราชการและวิสาหกิจเอกชน ชุมชน สถาบันการศึกษา นะครับทุกคนจะต้องเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่า โนราคือ หัวจิตหัวใจของคนพัทลุงนะครับทีนี้ จะนำเรียนว่าจะไปถึงได้อย่างไรนะครับหนึ่งเราต้องเตรียมเมืองเตรียมเมืองก็คือจะต้องมีในรูปคณะกรรมการของจังหวัด จะทำเรื่องนี้ และจะส่งในปีไหน นะครับเราต้องมีการเตรียมเมือง เตรียมความพร้อม นะครับทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับและในใบสมัครทั้งหมดเนี่ย มันจะกำหนดไปด้วยจำนวนคำคุณวิชาญ
ครับ
ใน criteria หรือเกณฑ์ของมันเนี่ยเราจะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทำตามกำหนดของยูเนสโกสมมุติว่าหัวข้อเนี่ยถามเรื่องการต่อยอดหรือการมีนโยบายของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับมโนราของจังหวัดพัทลุงเนี่ย เรา ทำอะไรบ้างให้อธิบายภายใน500คำ เราก็ต้องอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งมันน้ำตาไหลได้นะฮะ
ครับ
อันนี้คือความยากของมันนะครับทีนี้ ถ้าเราจะส่ง การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกเนี่ย นอกจากตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วเนี่ยทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาจะต้องกำหนดเป็นหลักสูตรพื้นฐานหรือเป็นวิชาเลือกในทุก สถาบันการศึกษาหรือเกือบทุกสถาบันการศึกษานั่นเอง จะต้องมีโนราเป็นวิชาเลือกอะไรประมาณนี้ครับคุณวิชาญ แล้ว
ครับ
ยูเนสโกเนี่ยก็จะดูว่า ก่อนbefore ณปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตนะครับ after ก็คือก่อนที่คุณจะสมัครเนี่ยใน3ปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรกับโนราบ้าง นะครับ โน มีโครงการกิจกรรมหรือมีแผนงานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ โนราเนี่ยอะไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าพัทลุงมีครบหมดแล้ว ปัจจุบันคุณกำลังทำอะไรบ้าง นะครับที่เกี่ยวข้องที่สำคัญที่สุดก็คือในอนาคตข้างหน้า 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณมีแผนงานโครงการกิจกรรมงบประมาณ ที่ทำเกี่ยวกับโนราอะไรบ้าง จะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอมมิชเมนต์หรือสัญญานั่นเองคุณวิชาญ
ครับ ครับผม
ประมาณนี้ฮะ
ครับ ท่าน
ถ้าเราได้รับการประกาศเนี่ยนักท่องเที่ยวคุณภาพจะมาครับ
ครับท่านผู้ ครับท่านผู้การครับ เดี๋ยว เรายกรายละเอียด ไปยังวันพฤหัสหน้า เรื่องของการ เรียงลำดับเรื่องของการผลักดัน มโนราพัทลุงนะครับขึ้นสู่เครือข่ายยูเนสโกเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายที่ท่านผู้การบอกนะครับเรามาคุยกันต่อวันพฤหัสหน้านะครับผู้การครับวันนี้หมดเวลานะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้การจุนมากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ